Between no have.
Between no have ใช่ใช่
Water between.
Yes, yes. Middle no have.
เดี๋ยวดิอาลีรอ มาเร็ว
โอเคครับ ก่อนเกมที่จะไปเยือน แอร์ฟอร์ซ ครับในวันอาทิตย์นี้ครับคุณฟุกครับ
สภาพทีมตอนนี้นะครับเอ่อ จะเรามีผู้เล่นติดโทษแบนสองคนนะครับ ก็คือใหญ่นินวงศ์แล้วก็ศิลาศรีกำปังนะครับ เราก็ต้องมีเอ่อการ rotation นักเตะแน่นอน แล้วก็เอิ่ม ส่วนผู้เล่นหลาย ๆ คนก็กำศึกหนักมามากนะครับ เราล่าสุดเราออกไปเยือนชลบุรีมาก็เป็นเกมที่หนักหนึ่งเกมนะครับ เพราะเราก็ใส่กันเต็มที่ ตอนนี้ก็มา มุ่งเน้นกันในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาเป็นหลักนะครับ แล้วก็เอิ่มพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่เอ่อกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปซ้อมที่สนามธูปะเตมีย์นะครับ เป็นการเตรียมทีมครั้งสุดท้าย แล้วก็เชื่อว่าเอ่อหลังจากการซ้อมเราน่าจะมีการเอิ่มเน้นย้ำกันในเรื่องแท็กติกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เชื่อว่าเอิ่มทีมเราจะพร้อม มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
มองไปถึงกลางสัปดาห์ที่จะไปเยือนบุรีรัมย์ด้วยไหมครับ
เอ่อแน่นอนครับเอ่อเพราะเราแข่งวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธเราต้องไปแข่งกับบุรีรัมย์นะครับเอ่อวันจันทร์เราอาจจะเดินทางขึ้นจากต่อจากกรุงเทพไปที่บุรีรัมย์เลยนะครับ แล้วก็จากบุรีรัมย์เสร็จเราแข่งบุรีรัมย์เสร็จเราก็ต้องยิงยาวกลับมาที่ RATCHABURI นะครับ เพราะว่าวันเสาร์เราจะมีเกมกับเมืองทองอีกนะครับ ก็จะเป็นเป็นช่วงเวลาที่หนักมากๆ เพราะหลังจากวันเสาร์วันพุธก็ออกไปเยือนอาร์มี่อีก อ่านะครับ สี่สิบ วันแข่งกัน สิบสี่ เกม เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สาม วันครึ่ง หนึ่ง เกมนะครับ ไม่ถึง สี่ วันดีด้วยซ้ำนะครับ นักนักเตะต้องมีทั้งทีมต้องมีสภาพความพร้อมให้ให้พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ